ก็บอกไว้เพื่อพี่น้องเฮาอยากรู้ว่าพื้นที่เจ็ดคูณเจ็ดเมตรมันใส่กระเบื้องจักแผ่นนะครับก็คือประมาณบ่เกินสี่สิบห้าแผ่น พี่น้องที่อยากเฮ็ดบ่อบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงกบปูนาปลาไหลควรที่จะเฮ็ด ระบบถ่ายน้ำเสียให้ดีก่อนนะครับ ถ้าเฮาวางท่อน้ำดีๆเปลี่ยนน้ำง่ายๆนะครับการเกษตรสิเป็นเรื่องง่ายแต่ถ้าเฮาบ่ได้วางระบบเปลี่ยนน้ำเสียออกนะครับมันสิกลายจากเรื่องง่ายมันสิกลายเป็นภาระโดยอัตโนมัติเลยเพราะว่าเฮาเลี้ยงหยังก็ซ้ำนะครับ มันต้องมาเปลี่ยนน้ำนะครับอยากเปลี่ยนน้ำก็เปิดท่อปุ๊บเทียเดียวนะครับเปลี่ยนเลยบ่ต้องดูดบ่ต้องมาตักสาออกนะครับหน้าที่เฮาอย่างเดียวคือถาน้ำแห้งแล้วก็เติมใส่แค่นั้นเองครับ การเกษตรเป็นเรื่องง่ายนะครับเป็นบ่อเลี้ยง
บ่อตรงนี้นี่
สามารถเลี้ยงกบเลี้ยงปูนาปลาไหลหอยได้เบิดครับเฮาเลี้ยงปลาเลี้ยงกบได้คือกันตรงนี้ออกแบบมาเพื่อการเลี้ยงกบนะครับนี่แหละเป็นเหตุผลที่เป็นหยังคือล้อมแบบสองชั้น ขนาดความกว้างของบ่ออยู่นี่น่าจะประมาณเจ็ดคูณเจ็ดเมตรเป็นลักษณะเลี้ยงบ่อดินบ่ปูผ้าบ่ปูผ้าใบนะครับเน้นให้มันขายธรรมชาติที่สุดให้เลี้ยงอยู่กับดินเลย อ่าขนาดเจ็ดคูณเจ็ดเมตรนี่ใส่กระเบื้องแผ่นตัดครึ่งแบบนี้น่าจะประมาณสี่สิบห้าแผ่นนะครับ
สี่สิบห้าแผ่นกระเบื้องแผ่นจักบาทค่ะน้องมอด
กระเบื้องจริงๆแผ่นเต็มแผ่นยาวมันเลยมันอยู่ที่แผ่นละยี่สิบสองบาทแต่ว่าเราเอามาตัดครึ่งก็หารสองก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณแผ่นละสิบเอ็ดบาทนะครับเนาะ ก็บอกไว้เพื่อพี่น้องเฮาอยากรู้ว่าพื้นที่เจ็ดคูณเจ็ดเมตรมันใส่กระเบื้องจักแผ่นนะครับก็คือประมาณบ่เกินสี่สิบห้าแผ่น อ่าแล้วก็ในบ่อดินตรงนี้นะครับ จะเฮ็ดระบบน้ำวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยแล้วก่อนทำบ่อก็คืออีกหนึ่งอย่างที่ให้ความสำคัญอันดับหนึ่งเลยสำหรับคนที่ทำบ่อครับการเกษตรถ้าเฮาเฮ็ดให้ง่ายมันก็ง่ายถ้าเฮาเฮ็ดให้ยากมันก็ยาก ลองนึกภาพเบิ่งว่าถ้าเป็นบ่อดินแบบนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนน้ำเฮาสิเฮ็ดจั่งใด บางคนก็จะใช้วิธีการตักสาออกนะครับคือลำบากแฮงเลยครับตักสาผมเคยเห็นล่ะ ตอนที่บ่มีประสบการณ์ผมตักสาออกนี่คือลำบากแฮง อย่างที่สองก็จะดีขึ้นมากเท่านั้นเนี่ยก็จะใช้ไดโวนะครับไปซื้อปั๊มไดโวมาจากพันหนึ่งแล้วก็สายยางอีกจักห้าเมตรนะครับร้อยกว่าบาท มาเปลี่ยนก็ง่ายคือกันครับไดโวแต่ว่าง่ายกว่านั้นครับเราสามารถวางท่อไว้เลยนี่ครับ ตรงนี้คือให้ความสำคัญอันดับหนึ่งเลย พี่น้องที่อยากเฮ็ดบ่อบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงกบปูนาปลาไหลควรที่จะเฮ็ด ระบบถ่ายน้ำเสียให้ดีก่อนนะครับขั้น ขั้นนึกภาพสิถ่ายน้ำออกบ่ได้บ่ต้องเฮ็ดดอกครับบ่เพราะว่า ถ้าเฮาวางท่อน้ำดีๆเปลี่ยนน้ำง่ายๆนะครับการเกษตรสิเป็นเรื่องง่ายแต่ถ้าเฮาบ่ได้วางระบบเปลี่ยนน้ำเสียออกนะครับมันสิกลายจากเรื่องง่ายมันสิกลายเป็นภาระโดยอัตโนมัติเลยเพราะว่าเฮาเลี้ยงหยังก็ซ้ำนะครับ มันต้องมาเปลี่ยนน้ำแล้วก็เฮาต้องมาเปลี่ยนประจำนี่มันเป็นงานที่สามารถบริหารจัดการได้บ่สมควรเอาแฮงมาลงหลายในจุดนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เป็นการฝังท่อนะครับ ท่อตรงนี้ก็เป็นท่อน้ำล้นออกมาจากบ่อบนนะครับ ก็จะมีบ่อบนบ่อล่างนะครับเนาะ จากบ่อล่างตรงนี้ก็จะล้นถิ่มลงสระนะครับ อยากเปลี่ยนน้ำก็เปิดท่อปุ๊บเทียเดียวนะครับ เปลี่ยนเลยบ่ต้องดูดบ่ต้องมาตักสาออกนะครับ หน้าที่เฮาอย่างเดียวคือถาน้ำแห้งแล้วก็เติมใส่แค่นั้นเองครับ การเกษตรเป็นเรื่องง่ายนะครับ แล้วก็ อ่าบ่อนี่นะครับเนาะเน้นออกแบบ เพื่ออายุการใช้งานแล้วก็ เฮ็ดบ่อไว้ถ้าเลี้ยงกบโดยตรงนะครับเนาะ ถามว่า เป็นหยังคือต้องเฮ็ดสองชั้นแบบนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อความสวยงาม คงทนแล้วก็ยืดอายุการใช้งานมันหลายคือ ตาข่ายนี่ครับ มันทนเนาะครับเนาะ ราคาม้วนหนึ่งเพื่อพี่น้องเราอยากรู้ราคามันความสูงมันอยู่ที่เมตรยี่สิบ ความยาวสามสิบเมตร ราคามันอยู่ที่ม้วนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะ ตาข่ายตรงนี้หนึ่งละมันทนมันอยู่ได้หลายปีนะครับเวลาที่ตาข่ายขาดนะครับผู้ใดที่ล้อมอยู่ตอนนี้ก็จะรู้ว่าเวลาขาดนี่มันจะยุ่ยไปแต่ข้างล่างไปได้ครับเนี่ยครับ มันจะยุ่ยไปแต่ข้างล่างเพราะว่าเพราะว่าจะเป็นหมามากัดหมามาคุ้มขวดหรือว่าไก่มาคุ้มจิกนะครับมันจะยุ่ยไปแต่ข้างล่างก็เลยหนึ่งเลย เอาแนวมาปิดข้างล่างไว้เพื่อยืดอายุการใช้งานข้างบนมันจะบ่ค่อยพังดอกครับมันก็จะใช้ได้โดนแล้วก็ ประโยชน์หลักๆที่เฮาเอากระเบื้องมาปูนี่เพราะว่าเน้นในเรื่องของการเลี้ยงกบ กำจัดปัญหาของกบปากบาดนะครับพี่น้องผู้ใดที่เลี้ยงกบอยู่ตอนนี้ จะฮู้เลยว่าถ้าเลี้ยงกบแบบว่าเฮาล้อมล้อมผ้าอ่าล้อมผ้าแยงสีเขียวสีฟ้านะครับเนาะ มันจะกบมันสิปากบาดนะครับ สาเหตุของกบปากบาด มันเป็นเพราะว่ากบมันกระโดดชนตาข่าย เนื่องจากกบมันสามารถมองเห็นทิวทัศน์ด้านนอกได้นะครับธรรมชาติของกบมันสิก็พยายามกระโดดออกกระโดดชนตาข่ายเพื่อที่จะหนีออกจากบ่อนล่ะครับแม่นแท้แม่นช่วงที่เขาตกใจคนก้าวเขาบ่อปุ๊บกบตกใจมันกระโดดชนตาข่ายรัวๆจนเฮ็ดให้กบมันปากบาดแล้วก็กลายเป็น กบก็สิบ่น่ากินนะครับขายก็บ่ออกเพราะว่าปากมันบาด สาเหตุที่มันปากบาดเพราะว่ามันมองเห็นทิวทัศน์ด้านนอกนี่ครับมันมองทะลุได้มันสิหนีออกจากบ่อนะครับแม่นแท้ช่วงตกใจนี่สิโดดชนรัวๆเลย แก้ปัญหาตรงนั้นโดยการเอาแนวมาปิดทิวทัศน์ด้านนอกไว้บ่ให้มันมองเห็นนะครับพอมันมองบ่เห็นแล้วมันก็บ่โดดเป็นวิธีที่ เขาใส่กันมาแล้วก็ได้ผลนะครับน้องน็อตก็เลยนำมาปรับใส่ก็เลยเปลี่ยนสาเหตุว่าเป็นหยังคือต้องล้อมแบบสองชั้นแบบนี้นะครับเนาะ ด้านกระเบื้องนี่ฝังลงลึกประมาณยี่สิบเซนครับ
ยี่สิบเซนเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับผม แล้วก็ด้านบนก็จะเอา ไม้ไผ่ครับตัดไม้ไผ่มาไว้ถามามัดใส่กับนี่ครับตะไคร้เฮาเฮ็ดยัง เฮ็ดยังบ่ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็กบยังบ่ทันได้มีนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งไอเดียแล้วก็การเตรียมบ่อนะครับ
เพราะว่าหลายๆคนเพิ่นก็แบบว่าอยากเฮ็ดนะค่ะน้องน็อตแต่ว่าก็กำลังหาไอเดียทำบ่อเตรียมบ่ออยู่คือกันนะค่ะ
ครับ
พอดีเห็นน้องน็อตกำลังเฮ็ดก็เลยคิดว่าจะเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องน่ะนะคะ
ครับผม นำไปปรับใช้ได้นะครับเนาะ
ค่ะ น้องน็อตคะไอ้ถามหน่อยค่ะว่าบ่อนี่ลงทุนไปจักบาทค่ะทั้งหมดนี่
ลงทุนกระเบื้องนี่ ซื้อมา เฮาตีในราคาตัดเครื่องแล้วเนาะแผ่นเต็มมันยี่สิบสองบาทตัดเครื่องมาเหลือแผ่นละสิบเอ็ดบาท
ค่ะ
ใส่ทั้งหมดประมาณ สี่ถ้าเป็นสี่สิบแผ่นมันก็จะเป็นสี่ร้อยสี่สิบนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เพิ่มไปจากประมาณสี่สิบห้า ประมาณสี่ร้อยสี่สิบหรือว่าห้าร้อยอะตีกลมๆ ตรงนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท หนึ่งม้วนความยาวสามสิบเมตรนะครับความสูงเมตรยี่สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่ว่าใส่บ่เบิดม่วนดอกเนาะค่ะเนาะ
บ่เบิดม้วนเหลือบักหลายหนึ่งครับ
พู้นน่ะ
<laughs> แต่ว่าเราไปซื้อแบบม้วนมันคุ้มกว่านะครับซื้อแบบเมตรนี่มันเขาขายเมตรละสามสิบเขาขาดทุนนะครับซื้อแบบนั้น
ค่ะ
ซื้อแบบนี้มา กะประมาณลงทุนตอนนี้เบิดแล้วประมาณ พันสองร้อย แล้วก็ ลงแห้งไปนำใส่บวกค่าแรงเข้าไปนำอีกจากประมาณสามร้อยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่าแรงสามร้อย
กลายเป็นกลายเป็นพันห้า
ห่วย อันสิรับคนงานอยู่เด้อสามร้อย
<laughs> ตีตีค่าแรงเรียนไว้นำครับบวกค่าแรงเจ้าของใส่ไปนำงบตัวนี้ประมาณหมื่นห้า
ค่ะ
สามารถ อ่าใส่งบประมาณพันห้านะครับแต่ว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียวเราสามารถอยู่ได้โดนๆเลย ลงแห้งเฮ็ดแค่มือเดียวแค่นั้นล่ะครับแต่ว่าสามารถใส่อยู่ได้โอ้จักสิว่าจักปีแล้วเนาะปีต่ำๆกะสามปีกะคุ้มแล้วล่ะ
โอ้ ราคานี่คุ้มเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ไปบัดนี้ที่ซื้อมาเป็นม้วนนี่ก็ใส่เทื่อเดียวบ่เบิดเราก็ใส่อย่างอื่นได้อีกเนาะค่ะ
อย่างอื่นได้อีกครับผม เบิดพึ่งเครื่องนึงเอง
ค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับจริงๆการเลี้ยงกบอยู่นี่เริ่มต้นมาจากการเลี้ยงกบในกระชังกะ
อืม
ไอเขาเอิ้นว่ากระชังบกนะครับเนาะ
ค่ะ
การเลี้ยงกบในกระชังบกนะครับถ้าพี่น้องผู้ใดที่อยากเริ่มเรียนรู้การเฮ็ดเกษตรการเลี้ยงในกระชังบกก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก สำหรับคนทดลองได้คือกันนะครับคันอยากทดลองแต่ว่าพอเลี้ยงในกระชังบกเรียบร้อยแล้วเลี้ยงปีหนึ่งปีที่สองบางที่มันสิเริ่มขาดเริ่มเริ่มพังนะครับ แบบนี้ก็ดีคือกันสำหรับผู้ใดที่เลี้ยงเป็นแล้วอยากเฮ็ดจริงแล้วคิดว่าทดลองมาคักกันละอ่ะแบบนี้เลยลงทุน พันหากะว่าให้มันอยู่ได้โอ้ยสามปีนี่ยังมาหน่อยนะครับผมมาหาปีก็ยังใส่ได้อยู่
<laughs> แม่นบ่
สิ่งหนึ่งที่สิพังไปก่อนนั่นก็คือไม้ไผ่แหละครับนี่ครับมันสิผุไปก่อนนะครับแต่คายม้วนนี่บ่พังง่ายดอกเคยใส่มาสองปีแล้วยังสภาพดีอยู่นะครับเพราะว่าเคยใส่ตะข่ายแบบนี้มาก่อนกระเบื้องนี่ก็เอาไปสักห้าปีนะครับขั้นต่ำแต่ว่าอู้แข็งแกร่งแห้งนะครับสิว่าอยากว่าจักสิบปีอยู่ดอกมันสิโพด
อืม โอ้ ค่ะ
<laughs>
ไม้ไผ่นี่ก็คือเอาในสวนเจ้าของเลย
เอาในสวนเจ้าของครับ
โอ้
ตรงนี้
ไม้ไม้เสาหลักนี่ก็หาในสวนนี่แหละเนาะค่ะเนาะเบิ่งทรงแล้ว
หาในสวน นี่ลักเสานะครับถามว่านี่ไม้ไผ่นี่มันจะอยู่ได้ฮอดห้าปีบ่ล่ะว่าซั่นไม้ไผ่ลำน้อยๆนะครับจริงๆตรงนี้บ่ได้ตัดนะครับไผ่นี่ผมขุดมาทั้งเงาเลย
โอ้
เพื่อที่จะบ่ให้มันตายนะครับนี่ผมแช่น้ำยาเร่งรากลงไปเพื่อให้มันติดเลยนะครับหากมันเห็นบ่สิให้มันแตกกออยู่นี่เลย
อื ม ค่ะ ค่ะ
ขั้นนี่นะครับเห็นบ่มันเริ่มแตกยอดแล้วบ่ตายเด้ครับนี่บ่หักเลย
โอ
บ่หักเลยแน่นอน
้ โอ้ต่อไปก็สิได้เป็นกอไผ่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
กะที่เป็นกอเป็นเป็นกอหรือบ่เป็นกออยู่ที่เฮาจัดการครับถ้าเฮาแต่งกอซับหนอเขาอยู่เรื่อยมันก็บ่เป็นกอรกนะครับมันสามารถจัดการได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าพูดถึงว่าหลักเสาบ่พอนะครับเฮาสิไปเอาไม้ไผ่มาฝังเคยฝังแล้วฝังไม้ไผ่ใส่ดินนะปีเดียวมันผุมันหักนะครับ
ค่ะ
เฮ็ดแบบนี้นี่โอ้จักคนคือไผ่แล้วสิไปก่อนกัน
โอ้ พี่น้องคะนี่เป็นอีกไอเดียหนึ่งเนาะค่ะนี่น่าเฮ็ดแรงนะคะ
ครับผม
อันนี้คือสี่ สี่ห้ามุมนี่ก็คือเป็นเอ่อไผ่กอเลยบ่ค่ะหรือว่า
ไผ่ก่อใส่สองมุมครับแบบไผ่ก่อสองมุมนี่ครับมันบ่ตายเด้ครับนี่มันแตกแตกยอดแล้วนี่ครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าพี่น้องเฮาอยากเอาไปทำตามนะครับเนาะการเลือกลำไผ่ที่เฮาจะเอามาช่ำนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เฮาต้องเลือก กิ่งที่มันบ่อ่อนจนเกินไปแล้วก็บ่แก่จนเกินไป เพื่อที่เฮาจะมาเฮ็ดแบบนี้มันสิได้แตกยอดแตกหน่อได้อีกได้ดีนะครับคันอ่อนเกินไปนี่มันก็จะมีโอกาสเหี่ยวตายคันแก่เกินไปมันสิบ่แตกหน่อนะครับประมาณนี้เอาเอาที่มันกำลังพอดีกาบกำลังล้นเบิดนั่นแหละครับบอกง่ายๆคือกาบไม้ไผ่มันกำลังเหี่ยเบิด
ค่ะ
มักกินหน่อไม้หยังเอามาฝังได้คือกันนะครับ
อืม
ได้เบิดเลยโดยเฉพาะแม่นอยู่ข้างๆบ่อกบจังซี่ ความชุ่มชื้นในดินมันมีแน่นะครับมันก็สิบ่แน่ก็อาจสิออกน้อยเฮาได้กินผลผลิตไปอีกทั้งทั้งปีเลยคือกัน
ค่ะ โอ้ สุดยอดไอเดีย อ้าว น้องน็อตคะ ขอถามไอไอเดียการเตรียมข้างบ่อข้างในหน่อยค่ะเฮ็ดจั่งใดแหน่
ไอเดียการเตรียมบ่อข้างใน กะขุดบ่อซื่อๆครับแล้วแต่เฮาสิอยากเลี้ยงหยังพุ่นน่ะงูป่า ปัญหาหลักเลยของการเฮ็ดเกษตรก็คืองูนะครับนี่กินกบกินปลาเฮาจักท้องเพิ่นอิ่มหยังบุนี่ครับ
อู้ งูบ่คะในหั้น
แม่นครับ
โอ้ ผัดเผ็ด
<laughs> งูป่าบ่มีพิษเนาะครับเนาะตัวนี้
ค่ะ บัดนี้มัน เอ่อ จำเป็นบ่ค่ะว่าเราต้องขุดลึกส่ำใดจั่งซี้นะค่ะ
กะอยู่ที่ความเหมาะสมว่าเราจะเอาไปเลี้ยงอิหยังนะครับ
ค่ะ
การเลี้ยงกบน้ำท่วมไอ้หลังมือก็อยู่ได้ครับแต่ถ้าอยากเลี้ยงปลาเราก็ลึกประมาณห้าสิบเซนก็ได้คือกัน อยากเลี้ยงปูนาก็ บ่ต้องใช้น้ำหลายอยู่ที่ว่าเราสิเลี้ยงอิหยังเป็นหลักครับอยู่นี่ขุดบ่อความลึกลงไปประมาณห้าสิบเซนนะครับ ถามว่าสิเลี้ยงกบเป็นหยังคือขุดลึกขนาดนั้นจริงๆแล้วเป้าหมายอยู่นี่ยังบ่ทันได้อยากเว้าหลายเพราะว่าสิว่าคุยนะครับ คือเราสิดำนาใส่น้ำ นะพื้นที่น้อยๆจังซี่คันสิเว้าไปแล้วว่าสิเอานามาดำแต่แรกก็สิว่าโอ้สิดำไปหยังนาซ้ำนี่ เฮ็ดสร้างภาพก็สิว่าไปอีกล่ะนะครับแต่ว่าการเฮ็ดไอเดียนะครับมันบ่มีขีดจำกัดการเฮ็ดเกษตรมันอยู่ที่ไอเดียนะครับมันบ่ได้มีขีดจำกัดหรือว่าเพดาน จริงๆแล้วถ้าเราศึกษาดีๆมันมีข้าวพันธุ์หนึ่งอยู่ที่เขาสามารถขายได้เม็ดละสามบาทนะครับฟังไปแล้วก็เกินจริงแฮงอยู่พี่น้องก็เลยบ่ทันได้อยากเว้าในตอนแรกนั่นล่ะเขาสิ
เว้าโลดเว้าโลดผู้จัดการอนุญาต <laughs>
<laughs> เขาอันนี้ที่ขุดลึกประมาณห้าสิบเซนเพราะว่าจริงๆตั้งใจเฮ็ดเป็นไร่นานำแล้วก็เอากบมาเลี้ยงใส่นำเพราะว่าเฮ็ดเกษตรในพื้นที่น้อยเนาะครับเนาะแต่ว่าพันธุ์ข้าวสิเป็นข้าวสายพันธุ์ดีที่สามารถขายได้ในราคาสูงแต่ว่าก็บ่ได้เน้นขายดอกก็อยากเอามาปลูกไว้เองล่ะเป็นหลักนั่นก็คือข้าวพันธุ์สีชมพูนะครับสีชมพูนี่ถ้าผู้ใดติดตามก็จะรู้ว่าเม็ดหนึ่งนี่อยู่ที่เม็ดละสามบาทนะครับแล้วก็บ่ได้หาซื้อง่ายนำสั่งมาสามเทื่อสี่เทื่อจึงถือพันธุ์แท้นะครับขนาดว่าสั่งแพงขนาดนั้นนะครับเนาะนั่นแหละครับพื้นที่หน่อยเฮามาขายลองเบิ่งที่ละเขาเม็ดละสามบาทแต่ว่าบ่ได้ว่าขายดอกปลูกเอางามซื่อ
อืมค่ะค่ะ
คันสมมุติว่ามันออกหมากมาอีหลีพี่น้องอยากได้ก็สิอันนี้ล่ะมาตัวขายพี่น้องนี่ล่ะ
คุณน่ะ
<laughs> ตัวขายเขาพันธุ์แพงๆนี่แหละเอ้าผู้ใดว่าเฮ็ดเกษตรเฮ็ดเฮ็ดข้าวเฮ็ดนาแล้วมันขายบ่ได้เงินเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนเอานะครับพื้นที่หน่อยนี่บ่ได้เฮ็ดข้าวไว้กินดอกมันบ่พอกินแต่ว่าสิเฮ็ดขายพันธุ์นี่ครับมาเดี๋ยวจะพาเบิ่งข้าวสีชมพูหรือว่าอยากถามหยังอีกบ่ครับในนี่
ค่ะ เอ่อหรือหน้าหน้า
ข้าวสีชมพูเป็นข้าวที่ถูกตัดแต่งพันธุกรรมนะครับมาหลายปีแล้วล่ะพี่น้องครับเป็นลักษณะข้าวเชิงท่องเที่ยวนะครับนี่ครับโอ้งามแล้วแต่ว่าปลูกยากแฮงพี่น้องครับจักหนูจักหมามายำ
โอ้เป็นสีชมพูเลยเนาะค่ะนี่
แม่นครับนี่เห็นบ่มันงามเฮาปลูกไว้อย่างหน่อยพื้นที่หน่อยๆเฮามันบ่ได้กินดอกแต่ว่ามันงามตาไปแล้วเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ผู้ใดเห็นก็อยากปลูกเด้ครับมันงามบัดนี้
โอ้แต่นี่ขนาดต้นน้อยๆจั่งซี้ก็ยังแบบว่าสีชมพูงามเนาะค่ะเนาะ
อ่า แม่นครับนี่ครับสีชมพูงามแต่ว่าระวังเด้อครับของแพงนี่ดูแลยากอยู่จักไก่จิกจักหมากัดนะครับ
อืม อืมอันนี้ก็มดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่มีปัญหาเนาะมดอันนี้ค่ะ
บ่มีปัญหาครับตัวนี้ หนูนี่สำคัญนี่ครับผมได้เอาแนวมางุ้มไว้นี่
โอ้ค่ะ
งุ้มไว้กันหนูกันไก่กินนะครับ
โอ
แล้วก็อันนี้ฝนตกเนาะก็เลยคลุมไว้จั่งซี้กันฝนย้านมันแฉะแต่ว่าสิเปิดแล้วล่ะมื้อนี้ฝนเซามาแล้ว
้ ค่ะ หมายถึงว่าน้องน็อตสั่งมานี่จักรอบแล้วค่ะค่อยค่อยได้พันธุ์แท้จั่งซี้เนาะค่ะ
โอ้คันสิเว้าไปแล้วมันน่าเหลือเชื่อเนาะบ่น่าเชื่อเลยว่าผมสิกล้าสั่งข้าวพันธุ์นี้มาถึงหกรอบสิได้สั่งมารอบที่เจ็ดอีกแม่นครับอ่าจริงๆแล้วสั่งมาจากรอบที่สามมันเริ่มเห็นพันธุ์แท้แล้วครับแต่ว่าการปลูกก็มีหนูกินมีนกกินนะครับหมามาคุ้ยเคี่ยพังอีกแล้วมาปลูกนี่ครับเหลือหน่อยๆแค่นี้แหละสั่งมาเบิดเป็นพัน
หก รอบ
<laughs> ได้ปลูกปลูกเป็นต้นได้หยุมนึงนี่แหละพี่น้องครับ
โอ้ นี่ก็
คือ
ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบปัญหาอีกเรื่องหนึ่งที่เจอเนาะค่ะเนาะ
สั่งของในออนไลน์แม่นครับ
สั่งของออนไลน์แล้วเราบ่ได้ของตรงปกจั่งซี้เนาะค่ะ
แม่นครับ
หรือมันเป็นแบบว่ามาจากเขาก็เป็นพันธุ์นั้นอยู่มานำมาฮอดเราแล้วมันกลายพันธุ์จั่งซี้บ่คะ
มันเป็นไปได้หลายอย่างครับบางทีเขาอาจสิเข้าใจว่าข้าวสีชมพูนี่มันจะมีไรซ์เบอร์รี่สีชมพูเด้ครับม้วนนี้มันจะเป็นข้าวก่ำอยู่ต้นมันน่ะสีดำๆออกชมพูอันนั้นเรียกว่าไรซ์เบอร์รี่สีชมพูนะครับเป็นพันธุ์ปลอม
ค่ะ
ชมพูแท้นี่มันต้องชมพูอองตองแบบนี้เลย
อองตองเลยคือแก้มผู้จัด การเลย
<laughs> แม่นครับ
<laughs>
ประมาณนั้น ก็มันอาจจะเป็นเพราะว่าคนขายเขาเข้าใจผิด เขานึกว่าข้าวเขาเป็นข้าวสีชมพูก็เลยเอามาโพสต์ขาย
โอ้ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ บ่รู้เดะว่าเป็นหยังเขาคือไปก๊อบรูปภาพจากทางใดมา มันเป็นสีชมพูอยู่ เราก็เลยสั่งหั้นนะครับ มันก็บอกถูกยากอยู่ เพจที่มันน่าเชื่อถือมันเบิดนะครับ พันธุ์ข้าว เขาจะไปมีอีกเทื่อหนึ่งช่วงเดือนใดก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าสิสั่งไปตอนนั้นมันเบิด เราก็เลยไปหาจากทางอื่นก็ถูกต้มถูกตั๋วแหน่อยู่
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ได้พันธุ์แท้แล้วล่ะพี่น้องครับ
โอ้ ได้พันธุ์แท้แล้ว โอ้ แบ่งผู้จัดการแหน่เด้อค่ะ
<laughs> ครับผม
<laughs> มื้อใดสิดำก็บอกเด้อสิบ่ว่างหั้นนะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ท่าเอาอย่างเดียว
เออ เอาน้องน็อตคะมื้อนี้ก่อนสิลงรายการเนาะอยากให้น้องน็อตฝากอิหยังถึงท่านผู้ชมที่เพิ่นแบบว่ากำลังตัดสินใจอยากเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเนี่ยค่ะ เอาเกษตรกรเรา
ครับผม สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจนะครับ ก็หลายๆคนไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกลเนาะครับเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ ผู้ที่กำลังเฮ็ดงานอยู่ขอให้พี่น้องสู้เต็มแรงครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าสิกลับมาบ้าน มาเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านเรา คือแน่นอนล่ะ คนเราบ่ว่าสิไปไกลปานใดก็ตามสุดท้ายนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันเมือมาอยู่บ้านเราคือเก่า นะครับผม แล้วก็สำหรับ อ่า เกษตรในฝันนะครับ ขอให้ฝันไว้หลายๆ แต่ว่าความฝันเรามันสิเป็นจริงก็ต่อเมื่อเรามาลงมือทำนะครับ ลงมือทำคือคำตอบ ตอนนี้นะครับกำลังเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ พื้นที่หลังห้องบ่หลายสิเฮ็ดได้จั่งใดเกษตรนะครับ อย่าลืมว่าเริ่มจากน้อยไปหามาก อยากเลี้ยงกบไว้กินนะครับ เริ่มต้นจากสิบตัวไปเลยแฮ่งดีนะครับ เราสิได้รู้ว่าเลี้ยงกบนี่มันเติบโตจั่งใด มันเจอปัญหาอิหยังบ่นะครับ มันเป็นโรคอิหยัง คันเราเลี้ยงสิบตัวนั่น มันกัดกัน เราก็สิเรียนรู้แล้วว่าเออกบมันกัดกันนะครับ เบิ่งใน YouTube สิบเทื่อก็บ่สู้ลงมือเฮ็ดเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง มันได้เรียน มันได้เรียนรู้จริง อ่า พื้นที่น้อยๆนะครับ เทปูนเบิดเลยเลี้ยงกบบ่ได้ก็ปลูกพริกใส่กระถางก็ได้คือกันครับ อ่า ให้เริ่มจากน้อยไปหาหลาย แล้วก็สำหรับ มันบ่จำเป็นต้องเฮ็ดหลายดอกครับ เกษตรเริ่มจากน้อยๆก็ได้นะครับ ขอให้ลงมือจริง มัน มีเป็นพันล้านข้ออ้างที่เราจะยกมาเป็นเหตุผลได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า เราสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดก็อยู่ที่เรานะครับ แต่ว่าการลงมือทำคือคำตอบ อ่ะ ฝากส่ำนี้แหละครับ <laughs>
ค่ะโอ้ สุดยอดแนวคิดอีหลีค่ะน้องน็อตคะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะน้องน็อต
ครับผม ขอบ ขอบคุณพี่น้องเราครับที่ติดตามรับชมครับผม ฝากติดตามนำแหน่เด้อครับ
เด็กยุคใหม่ค่ะ
<laughs> กำลังเริ่มต้นเฮ็ดใหม่ ครับผม
โอเคค่ะน้องน็อตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ